อ่าครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับทางผมพิพัฒน์ PPK ดั้มแม็คโครครับพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมุงหลังคาได้น้อยเดียวครับเกิดปัญหาแน่ครับ ทางร้านเขาเจ้าบ่จัดเรียงแผ่นไว้ให้ดีเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเบิ่งแน่ แต่ว่าอันนี้เขียนมาพิมพ์มาเป็นโซนอย่างดีครับเนี่ย พุ่นแล้วเป็นโซน A B C ครับ แต่ว่าลงของบางเด้บัดนี้เบิ่งลงของบัดนี้ จักกอง A กอง B กอง C อยู่ไสหมุนเอเล่บัดนี้บัดนี้สร้างก็ลำบากแล้วครับบัดนี้ <laughs> ฝากไว้ในเด้อทางร้านเพิ่นก็เลยลงไว้เป็นโซนเป็นโซนแน่ๆเดี๋ยวเบิ่งสร้างเพิ่นน่ะวุ่นวายอยู่นี่เบิ่งเทิงแต่ละเม็ดมาดึงกันก็เอากับพ้องกันเนี่ย เอาให้จมจักบาทให้เถอะมันมีไอ้ล่าฮ้อนแดดกับพ้องกันยังวะ บัดนี้ก็สร้างก็วุ่นวายครับบัดนี้เบิ่ง แนวไอ้เพิ่นมาฮอดปึ๊บเพิ่นก็ลงของกองไว้กองไว้เนาะครับเนาะเพิ่นบ่ได้เบิ่งเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนไว้ เพิ่นบ่ได้ว่าเอออันนี้มัดนี่เด้อกอง A เมตรห้าสิบ สองเมตรสามเมตรครับเพราะว่ามัน มันแผ่นมาบ่มันแผ่นมาบ่เท่ากันเนาะ เพิ่นละลงกองไว้เอเลดอาลาดครับ บัดนี้ก็วุ่นวายสร้างระบาดเนี่ย พุ่นแล้วครับ <laughs> เรียงกันไว้เป็นพื้นเป็นพื้นเลยเนี่ย เอาฝากไว้น้ำแน่ฝากไว้น้ำแน่
บ่ มันเท่าไรบุ
บาดนี้เขาก็มาติดตามการมุ่งกันจักหน่อยหนึงครับแต่ว่าตอนนี้พากันคัดแผ่นอยู่ พากันคัดแผ่นอยู่บัดนี้ก็ อันนี้คือมาคัดแยกเองครับคัดแยกเองแล้วก็เขียนจังสีไว้ครับ เขียนไว้เขียนไว้คัดแยกแผ่น เพราะว่าเฮาสิหาแผ่นแต่ละแผ่นนี่มันเพียอยู่ข้างล่างมันว่างกันมั่วเลยครับมาส่งของ เดี๋ยวว่าแย่ใส่บ่ได้ พัฒนาไหม ความคืบหน้าก็เริ่มจะสิเป็นโฮมเป็นเงาแล้วล่ะพี่น้อง ความคืบหน้า ก็สิประมาณนี้ครับท่านนี้ก็เขาเจ้าก็เริ่มเป็นโฮมเป็นเงามาแล้ว มื้อนี้ก็บรรยากาศร้อนแน่ครับ อากาศร้อน เป็นไงก็สิโอเคอยู่นอนบ่ มุงหลังคามุงไอ้นั่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ โอ้เย็นตัวละ
บ่นอนเว้นบ่
ฮะ
นอนเว้นบ่
เอ้ยนี่ล่ะ จังน้อยก็เอาสารมาปูนอนแถวนี้ล่ะบัดนี้ เริ่มเย็นละ นี่ครับพากันขึ้นมุง หลังคานี่งบประมาณว่า เอ่อในบินมันเก่าเก้าหมื่นสี่เนาะครับเนาะ แต่ว่ามาหาผู้รับเหมาผู้รับเหมาบอกว่า เงินแสนหนึ่งทอนยี่สิบบาทว่าซั่น หลังคาครับ <laughs> เฉพาะสังไอเฉพาะอันนี้นี่นะครับเฉพาะไอ ไอไอบูสโคปนะครับ แม่นบ่แม่นบ่จักบาท
ว่ามันนี่ที่ย่ำหามันก็สินั่นย่างหาเอา
นี่ครับ ผู้รับเหมาครับแมคโครเพิ่น
ฮ้อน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 
ฮ้อนว่า <laughs> โอ้ว่าจังได๋เนี่ยมาวุ่นวายอยู่กับอันเนี่ย โอ้ยเว้าแล้วเป็นตาเหลียใจอยู่เด้พี่น้องเบิ่งแหน่แทนที่งานสิได้ไปทางอื่นแล้วบ่แม่นนะมาคัดเลือกแผ่นอยู่นี่ เอาจังได๋ก็ฝากไว้นะ บ่ได้ประนามที่มันแม่นอีหลีนี่ โอ้ย เอาวัดดีๆ เอาสำนีก่อนครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยวผมสิอัพวิดีโอให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเห็นแต่น้ำมือสิฮ้อนไปหนาตัวนี้ไหม